P4 ต่างจากแบรนด์อื่นยังไงเรื่องการดูแลภาวะต่อมลูกหมากโตเมื่อเทียบกับราคา มีคนไข้ถามผมเยอะเลยนะครับว่าเคยทานสินค้าอาหารเสริมจากแบรนด์อื่น แต่ก็ไม่ดีขึ้นสุดท้ายพอมาทาน P4 ผลลัพธ์ชัดเจนเฮ้ยมันต่างกันยังไง ต้องบอกเลยว่าจุดที่แตกต่างสำคัญที่สุดนั่นก็คือผลิตภัณฑ์แบรนด์อื่นๆที่เกี่ยวกับต่อมลูกหมากโตเนี่ยส่วนใหญ่จะมุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการใช้สารสกัดขับน้ำปัสสาวะครับเป็นการรักษาที่ปลายเหตุเท่านั้นผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นลักษณะ packaging เป็นกระปุกครับเวลาที่เราเปิดปิดบ่อยๆปนเปื้อนอีกด้วย และยิ่งอากาศร้อนชื้นทำให้คุณภาพคุณสมบัติมันลดลง ผมจึงคิดค้นนะครับ P4 by HASHI ขึ้นมา 1 เม็ดบรรจุอยู่ใน 1 ซอง จะไม่มีโอกาสปนเปื้อนเชื้อโรคแต่อย่างใดเลยครับผลิตภัณฑ์ P4 by HASHI รวบรวมสารสกัดมีผลงานวิจัยของสารสกัดแต่ละตัวในการทานระยะยาวเนี่ยไม่มีผลต่อตับต่อไตแน่นอนครับผมคิดค้นเพื่อจัดการต้นตอของภาวะต่อมลูกหมากโตนะครับเรื่องที่สำคัญที่สุดอันที่ 1 ภาวะต่อมลูกหมากบวมเกิดการอักเสบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุที่มากขึ้นฮอร์โมนเพศชายเปลี่ยนแปลงไปรวมถึงพฤติกรรมการใช้ชีวิตต่างๆนะครับ P4 มันจะเข้าไปลดการอักเสบบวมโตของต่อมลูกหมากได้โดยตรง ยับยั้งการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนเพศไม่ให้เปลี่ยนแปลงไปเป็นฮอร์โมนตัวไม่ดี สาเหตุทำให้ภาวะต่อมลูกหมากยิ่งอักเสบยิ่งบวมโตมากยิ่งขึ้นรวมถึงทำให้ผมร่วงอีกด้วยครับดังนั้นนะครับผู้ชายหลายๆคนนะที่มีอาการฉี่บ่อยฉี่ไม่พุ่งฉี่กระปิดกระปอยกั้นปัสสาวะไม่ได้ปัสสาวะเล็ดนะครับรวมถึงตอนกลางคืนแทบไม่ได้นอนเลยต้องขึ้นมาเข้าห้องน้ำ3 ถึง 4 รอบ 5 รอบ 6 รอบก็มีนะครับเพียงแค่ทาน P4 ก็จะสามารถจัดการที่ต้นเหตุได้อย่างแท้จริงครับพอมันหยุดกระบวนการอักเสบมันก็สามารถป้องกันภาวะต่อมลูกหมากได้เป็นอย่างดีเลยครับสมรรถภาพทางเพศก็จะดียิ่งขึ้นเพราะตัว P4 เนี่ยมันจะเข้าไปปรับสมดุลฮอร์โมนเพศชายและนี่คือเหตุผลนะครับ P4 นะครับทำไมถึงแตกต่างจากแบรนด์อื่นคุณภาพเนี่ยเกินราคาไปไกลมากๆครับ